ร้านKawip Shop มีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า V4 มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมไม่เนี่ยอย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
โย่ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยอยู่กันใน map ตกปลาเรามาเปิดตำนานกันนะเมื่อกี้ก็ เพื่อนก็ชวนเล่นด้วยนะนี่นะพรุ่งนี้มันชวนผมเล่นนะไอ้ <laughs> พวกเวล60 75เนี่ยเอาชวนผมเล่นนะก็เราเปิดตำนานกันด้วยการมาสอนฟาร์มในคลิปแรกกันเลยละกันนะคุณดูเสียงอาจจะแปลกว่าผมอัดเสียงในมือถือนะพอดีช่วงนี้เนี่ย คอมผมมันค่อนข้างจะงองแงนะครับผมคลิปอัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจอฟ้าปั๊บปั๊บจอฟ้านะฮะมันกวนตีนนะฮะก็เลยไม่อัดแม่งเลยคอมไม่ใช่ อัดแค่คลิปพอนะตัวเสียงเนี่ยพลาดมือถือเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าจอฟ้าเดี๋ยวคลิปมันหายเดี๋ยวไฟล์มันเสียนะครับผมนะ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะเริ่มเลยครับนี่ครับคุยกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมมันจะเป็นตัวรับ quest นะก็ทำ quest ไปครบแล้วก็จะได้ตังค์เริ่มต้นมาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมจะแนะนำคันเบ็ดนะอันนี้ส่วนตัวนะ ว่าผมใช้อะไรนะครับคันเบ็ดผมใช้นะครับจะเป็นคันนี้เลยนะครับนี่ 2,000 นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะตกดีนะพอสมควรเลยนะครับซึ่งผมก็ใช้มาค่อนข้าง เยอะนะตกไปประมาณ70กว่าตัวนะ77ตัวนะครับ ใช่โคตรเยอะ <laughs> ผมใช้ตัวนี้ตกไปโคตรเยอะนะครับดิเป็นเบ็ดที่ตกง่ายนะครับมันเป็นเบ็ดที่แบบ มัน balance อ่ะมัน balance ดีนะครับมันไม่แบบว่าเน้นไปที่แบบล่อเน้นเลยจริงๆล่อลบนะไม่เป็นไรนะครับ ตกชั้นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับผม 10% นะ มันจะบวกโชคไปนะ แล้วก็นี้นะครับผู้เล่นใหม่ควรซื้อไหมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อเพราะว่า มันเปลืองตังค์นะครับมันได้ตังค์น้อยนะครับแต่เวลเนี่ย เห็นว่าได้เยอะนะผมก็ยังไม่เคยลองนะแบบเยอะคือแบบมันต้องแบบมีเงินทุนค่อนข้างเยอะนะต่อไปนะครับผม เราจะสอนวิธีการไปตกปลานะครับเป็นจุดตกปลาที่ค่อนข้างแบบ เบต้าเลยนะคือแบบโหตกกันเยอะมากนะโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เอาไว้ตกปลาฉลาม เรียกว่านะ ปลาฉลามพยาบาลนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า ขายได้ราคาค่อนข้างดีนะครับดีมากๆด้วยนะแต่ว่าต้องตกประมาณกลางคืนนะเพราะว่าตอนเช้าก็มีโอกาสตกได้ไหมอันนี้ไม่ชัวร์ว่าผมก็ตกตอนกลางคืนอย่างเดียวนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนเช้ามันตกหรือเปล่าแล้วตอนคืนนี่โคตรดีนะครับ คือแบบตกปุ๊บปุ๊บได้แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นตัวแบบขายได้ดีมากไปปลาพยาบาลเนี่ยนะครับนี่ครับอ่ะเราตัวข้างหน้านะมันได้เขียนว่าอะไรอย่างเคเตอร์ตัว R แหละนะก็ตกมันเลยนะมาดู ซึ่งคลิปเนี่ยผมจะไม่ ขอตัดอะไรมากละกันนะครับเพราะว่าผม <laughs> ไม่ตัดในคอมด้วยเลยกูไม่ชินนะแล้วก็อยากให้คุณดูแบบแบบเผื่อหลงทางอะไรเงี้ยนะผมก็นั่งพากนี่แหละนะจนแบบ10 นาทีนะ กูเจ็บคอตายห่าเลยนะ10 <laughs> นาทีนะ โอเคนะครับอันนี้ก็ ให้เรามาตรงนี้นะครับผม จะไป save ก่อนก็ได้แล้วแต่ว่าผมไม่ save แล้วผมชอบอยู่เกาะแรกมากกว่านะผมก็ไปทั่วเลยอ่ะแล้วแต่ลงว่าจะฟาร์มไหนฟาร์มหมึกอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ save ไว้ก่อนเลยนะครับเนี่ยดิดูธงดิ เหี้ยคนฟาร์มโคตรเยอะนะ ธงเนี่ยคือผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยของชุกชุมนะครับผมแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครมาว่ามันแบบ มันตกมันยังตกยากนะไอปลาหลามเนี่ยครับก็ตอนคืนนะ แต่ก็สามารถมาตกได้นะครับผมนะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นหินนะเพื่อนให้มา <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรแอคอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแอคอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย เบื่อนะ ก็นะครับให้คนคือมาตกตรงนี้นะก็แล้วแต่นะว่าจะใช้เบ็ดอะไรตกนะครับมันก็ไม่ได้มีบังคับเบ็ดนะครับตรงนี้นะครับเอาล่ะนะครับผม แล้วก็นะครับมันจะมีเบ็ดคันหนึ่งที่ สามารถได้ฟรีนะครับจากการทำ quest ซึ่ง เราต้องไปตกหาปลาปักกระเป้านะครับ <laughs> ปลาปักกระเป้าเหี้ยเอาเสียงปลาปักเป้านะก็จะ ต้องมาทำตรงนี้นะครับมันจะมีเบ็ดฟรีนะครับผม นี่ครับทำเลยนะครับเป็นเบ็ดที่เอาไว้ตกปลาในแมกมาโดยเฉพาะนะครับถามว่าปลาในแมกมาขายดีไหม มันเป็น เบ็ดแล้วก็จุดตกที่ค่อนข้างจะต้องใช้ฝีมือถามว่าราคาดีไหม ผมว่าใครที่เป็นผู้เล่น late game แล้วมี enchant บูตรงบูตตังอะไรอย่างนี้แล้วแบบสามารถให้ปลาแบบเริงแบบปลาแบบ ปลาอัปเกรดปลาตัวใหญ่อะไรเงี้ยเขาว่า ตกตรงนี้ไม่คุ้มนะแต่ว่าใครอยากลองฝีมือตกได้นะครับนะแต่ว่าถามอะไรดีไหมราคาไม่ดีนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าฝีมือดีก็ตกได้เรื่อยๆเลยนะมันค่อนข้างจะดีพอสมควรราคานะครับถ้าตกเป็นนะเพราะว่าเบ็ดมันค่อนข้างกระจอกนะ <laughs> เบ็ดมันกระจอกมากนะครับผมเบ็ดนี่แบบโอ้โหดึงยากมากหรือกูกายเองก็ไม่รู้นะครับผม เวลาตกได้แบบว่าปลาตัวใหญ่แบบแรงๆเงี้ยมันจะดึงแบบดึงแบบดึงแบบดึงขาดเลยอ่ะ <laughs> แม่งโหดมากนะครับมันดึงขาดเลยนะเดี๋ยวลองให้ดูนะว่าแบบเบ็ดธรรมดาตกไม่ได้นะตรงนี้นะมันจะขาดนะครับ ต้องใช้เป็นแบบว่าเบ็ดแมกมาเท่านั้นนะครับผม เห็นไหม เราแมกมาเลยนะคุณดู นี่นะ ตึ๊บนะครับผม นี่ครับแต่ผมขอไปตกละกันเสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปนานไปนะเดี๋ยวคนพากย์มันเจ็บคอนะครับผมเอาล่ะก็มาทำกันได้นะครับผมก็เอาปลาปลากระเป้ามาแลกกับตัวเมื่อกี้ที่พาไปให้ดูนะครับ เอาไปเราไปจุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับคนดูนะ อันนี้ก็เป็น จุดที่ค่อนข้างดีนะเอาไว้ตกปลานะครับเริ่มต้นเลยนะส่วนจุดหนึ่งผมพาไปทำก็คือมันก็ต่างไหมไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับผมใช่ครับเพราะว่าเราอ่ะนะครับต้องไปซื้อเบ็ดซึ่งเบ็ดเนี้ยนะครับมันจะเป็นเบ็ดที่เอาไว้ ตกกล่องนะครับผมเบ็ดตกกล่องนะเบ็ดแบบเบ็ดแม่เหล็กนะซึ่งค่อนข้างแพงเดี๋ยวผมก่อนพาดูก่อนอันนี้ผมพาทุกคนดูเบ็ดก่อนนะเบ็ดผมใช้ตอนนี้นะครับเบ็ด 7,000 นะซึ่งผมใช้ตอนนี้เลยนะเบ็ดแม่งโคตรดีนะนี่ 7,000 นะถามว่าเบ็ดข้างๆดีไหม มันดีนะแต่ status เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะมันแบบว่า เอาง่ายๆนะครับพวกนี้เนี่ย เบ็ดเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ฝีมือนะว่าแต่เบ็ดผมมันง่ายว่ามันมีแบบมันมีการควบคุมปลาค่อนข้างดีนะไอเบ็ด7,000เนี่ยก็เลยว่ามันง่ายนะ <laughs> กูก็ตกปลาไม่เก่งหรอกนะแล้วถ้าเก่งก็ไปหาซื้อแบบตึงๆนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะ แบบเพิ่มโอกาสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมใช้แบบเบ็ดที่แบบว่าสไตล์แบบดึงปลาง่ายอะไรเงี้ยโอเคมา เราพาไปที่ต่อไปนะครับไปซื้อเบ็ด อันนี้กันนะครับผม เบ็ดแม่เหล็กนะครับผมก็ต้องเตรียมตังมาประมาณ10,000กว่าๆนะประมาณ 15,000 นะครับเพราะว่าราคามัน 15,000 นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะผมไม่ได้ฟาร์มกล่องไง กล่องเนี่ยนะครับเพื่อนผมบอกว่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งแนะนำว่าไม่ต้องทำก็ได้นะ มันตังต้นเกม 15,000 เนี่ยเอาทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผมแบบเอาไปซื้อเหยื่อชื่อใหญ่เอ้ยใช่ป่ะใช่เอาไปซื้อเรื่องชื่อเหยื่ออะไรเงี้ย แล้วก็รอตอนคืนให้เพื่อนเปิดบัฟไม่ก็รอฤดูกาลแบบไปตกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ตังค์ดูดีกว่าแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เพื่อนนะถ้าโซโล่เนี่ย ตกกล่องก็ไม่เลวนะแบบโซโล่คนเดียวตกกล่องก็เรียกว่าเราแบบไม่ให้เพื่อนช่วยไงแต่ผมเพื่อนช่วยไงเลยว่าไม่ทำวิธีนั้นนะครับ <laughs> เพื่อนผมมันแบกนะแบบตกปลาอะไรแล้วก็เอามาให้กูนะมาขายแล้วก็เอามานั่นแหละนะมีเพื่อนแบกอยู่นะก็เลยไม่สามารถเลยไม่อยากใช้วิธีนั้นนะมันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับเป็นสายโซโล่อะนะ โอเคนะครับแล้วก็มาเกาะนี้เลยนะเกาะข้างหน้าผมนะครับนี่ เป็นเกาะนี้นะครับ ตรงฝั่งนะครับมันจะมีเบ็ดให้ซื้ออยู่นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ทำการซื้อไปนะครับแต่ว่าผมเห็นข้างๆมีอยู่นะ เห็นว่ามันมีด้วยเรียกว่าอะไรนะพ่อค้าซึ่งพ่อค้าเนี่ยมันจะมีเบ็ดอันนึงซึ่งเบ็ดเนี่ยจะราคามัน100,000 กว่า 110,000นะซึ่งค่อนข้างดีนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ขายมันขายเบ็ดทองนะครับก็ช่างมันเถอะนะครับผม <laughs> ไปเอาไปกันดีกว่านะครับไปหลังจากที่ได้เบ็ดมาเนี่ยคุณดูก็ให้นะครับไปที่ จุดนะครับที่เขียนว่า ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ มันจะเป็น อักษรสีเหลืองๆนะผมขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะมันจะอยู่ในแถวนี้แหละนะครับ ผมระยะมองมันไม่ค่อยไกลด้วยดินะครับอ๋อนั่นไงเดี๋ยวแหละนะครับผม let's go นะครับไปเลยไอ้น้อง ก็อาจจะไกลหน่อยนึงนะคุณดูนะประมาณนี้ก็ ไม่รู้จะพูดทีกูไม่เกิดกูไม่ข้ามด้วยแล้วกัน เอาไอเดีย คือเกมนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเกมที่บอกเลยว่าเพลินๆนะ ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับแต่เพื่อนมันแบบ เฮ้ยตกปลากันตกปลากันตกปลากันนะครับเมื่อวานก็เพิ่งไปทำเบ็ดใหม่มาด้วยนะเป็นเบ็ดแบบได้จากการตกจระเข้นะเดี๋ยวผมค่อยสอนทำในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับผมเป็นเบ็ดที่แบบ ก็สวยดีนะแต่อันเก่าดีกว่านะครับผม <laughs> สวยดีนะแต่อันเก่าดีกว่านะ เดี๋ยว ผมจะไปฟาร์มเรื่อยๆนะจนสามารถโซโล่เองได้แล้วนะเดี๋ยวผมค่อยมาสอนวิธีการ ใช้เบ็ดแต่เบ็ดว่าเป็นยังไงผมอยากจะเก็บเบ็ดทุกคันอยู่แล้วนะครับผมต้องใช้เวลานะเพราะว่าบางเบ็ดเนี่ยมันต้องแบบมีเงื่อนไขอะไรด้วยนะแบบต้องเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะแบบเอาปลาตรงนี้มาแลกเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนั่นแหละนะเดี๋ยวค่อยสอนละกันนะคลิปนี้ก็สอนฟาร์มตังเบื้องต้นไปก่อนละกันใครที่มีวิธีฟาร์มตังที่ดีนี่ก็บอกผมได้ละกันนะเพราะผมรู้แค่นี้นะ <laughs> เพราะเพื่อนกูฟาร์มไม่มันฟาร์มแค่นี้นะครับผมนะที่เหลือกูไม่รู้แล้วนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับที่เกาะนี้เลยนะเป็นเกาะที่เอาไว้ตก กล่องโดยเฉพาะนะครับซึ่งกล่องเนี่ยบอกเลยว่า เห็นเขาว่าขายได้ราคาค่อนข้างดีนะแต่ผมก็ยังไม่เคยทำนะ ยังไม่เคยตกกล่องเลยนะคนดูนะยังไม่เคยตกจริงๆนะสาบานได้เพราะกูแต่ตัวกูยังไม่เบ็ดด้วยซ้ำนะเบ็ด50,000เอ้ยเบ็ดหมื่นให้ซื้อเมื่อกี้ไม่มีนะไม่ซื้อมาด้วยนะเปลืองตังค์นะผมกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ แล้วก็มาตกกันแถวนี้แล้วก็จะมีโอกาสได้กล่องนะครับผมประมาณนี้นะครับและจุดต่อไปเป็นจุดท้ายที่แบบว่าฟาร์มตังค์ดีมากนะครับผมนะ นั่นก็คือจุดที่เอาไว้ตกปลาหมึกนะครับโอ้โหปลาหมึกนี่บอกเลยว่าราคาปลาหมึกค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าต้องใช้เบ็ดที่ค่อนข้างดูดีเพราะเบ็ด ถ้าเบ็ดไม่ดีเนี่ยตกยากนะใช่ครับตกยากนะซึ่งราคาปลาเนี่ยแบบบางคนพี่ครับทำไมผมปลาเดียวพี่มาเติมขายได้ถูกจังคือปลาเนี่ยมันมีหลายเกรดแบบน้ำหนักเยอะแบบหรือว่าหายากเป็นตัว mythic เป็นตัวพิเศษเป็นตัวล่องหนเป็นตัวน้ำแข็งคือมันมีปลาแบบเช่นแบบฉลามใช่ไหมสมมติฉลามพยาบาลแบบมีฉลามพยาบาลตัวใหญ่บาลตัวเล็ก เป็นฉลามพยาบาลแบบว่ามีสีสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แบบขายตามแบบราคาแตกต่างกันไปนะครับผมซึ่ง การทำให้ปลาเนี่ยมันกลายพันธุ์แบบว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์อะไรแกก็ต้องใช้เบ็ดส่วนหนึ่งด้วยนะว่าเบ็ดบางอันเนี่ยมันมี passive แบบว่าทำให้ปลาแบบมันเปลี่ยนสายพันธุ์แบบ ให้ราคามันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้ไปที่เกาะแรกไปอัปเกรดปลาก็ได้แต่ การอัปเกรดปลาเนี่ย ไม่ใช่มีแค่แบบว่าอัปเกรดปุ๊บดีขึ้นนะมันอาจจะแบบว่าลดลงด้วยก็ได้แบบ จากน้ำหนักประมาณ130ลงมา125อะไรเงี้ยนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับคือเป็นการสุ่มนะเผื่อใครอยากลงทุนนะก็สามารถไปเกาะแรกได้เมื่อกี้ผมผ่านมานะครับมันจะมี NPC หนึ่งที่สามารถทำให้ปลาของเราเนี่ยครับมันสามารถ ขายได้ราคาแพงขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ตามมานะครับผมผมจะพาไปจุดตกปลาหมึกนะครับอาจจะไกลหน่อยคนดูนะ ก็ให้ไปที่เกาะหิมะนะครับผมนี่ครับเกาะหิมะนะ แต่ว่าต้องมามันกลางคืนแล้วก็มีหมอกนะเห็นเขาว่าหมึกมันจะดีตรงนั้นนะครับใช่ ส่วนเรื่องเหยื่อเนี่ยคนดูมัน ผมไม่เคยใช้ใช้แต่ว่าไม่ใช้บ่อยเพราะว่าตังค์กูไม่ค่อยมีด้วยนะครับผมนะ <laughs> โอเคก็ผมก็จะพาตกนะครับเดี๋ยวผมก็จะข้ามไปเลยละกันตรงนี้นะ เอาไอ้เหี้ยเสียงตัดเฉยนะแล้วก็นี่ครับเป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันนะครับผมบ๊ายบายครับ ยูกูไอ้น้องรัก
แรมกู แม่งค้าง ค้างตอนเท่าไหร่ ไอ้กูจะ render คลิปเสร็จแล้ว